สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่องตาทอมยายมา มื้อนี้สิพามาเบิงพิธีผูกแขนให้กำลังใจลูกหลานผู้ที่สูญเสียเนาะ ก็พ่อใหญ่ที่เพิ่นทำพิธีให้เฮานี่แหละ หลังจากทำพิธีทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่เพิ่นก็จะมาผูกแขนให้กำลังใจลูกหลาน คนที่จะเฮ็ดพิธีการต่างๆที่ผ่านมานี่ได้ เพิ่นต้องมีวิชาอาคมเนาะ เพิ่นต้องมีวิชาอาคมอยู่ในตัว เพิ่นถึงมาเฮ็ดตรงนี้ได้ เมื่อเสร็จพิธีเผาพิธีเก็บกระดูกอิหยังเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จะมาทำพิธีอยู่บ้าน เป็นพิธีผูกแขน เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ผู้ที่สูญเสีย พ่อใหญ่จะเป็นคนทำพิธีทุกอย่าง ตั้งแต่ออกจากบ้าน เตรียมข้าวของต่างๆ จนถึงวัด จนถึงพิธีเผา พิธีเก็บกระดูก เฮ็ดอิหยังเรียบร้อยหมดทุกอย่าง เพิ่นจะเป็นคนเฮ็ด พอเสร็จงานเรียบร้อยแล้ว พอมื้อสุดท้าย พ่อใหญ่เพิ่นก็จะมาบ้าน มาเฮ็ดพิธีนี่แหละ ผูกข้อไม้ข้อมือให้ลูกให้หลาน ก่อนที่จะผูกแขน เพิ่นก็จะมัดด้ายสามครั้งก่อน มัดสามครั้งพี่น้อง ก่อนที่จะผูก เพิ่นก็จะถามว่าเฮาใช้มือใดจกข้าวกิน เพิ่นก็จะผูกแขนนั่น แล้วเฮาก็ขอผูกเพิ่นคืนนำ เป็นการขอบคุณขอบใจที่เพิ่นมาซอยงานเฮา ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงคือกัน ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนก็รอคิวต่อพี่น้อง เฮ็ดกันทุกคน ผูกกันทุกคน พอผูกแล้วเพิ่นก็จะเอามีดหมอตัดด้าย ตัดส้นด้ายพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ทุกๆคน ผูกสามครั้ง แล้วก็เอามีดหมอตัดส้นด้าย ตัดเงียนด้าย อันนี้เพิ่นจะถามว่าเป็นอิหยัง บอกว่าเป็นยายหลานกับผู้ที่ล่วงลับ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบหนึ่ง จะบ่เฮ็ดคือหมู่ ให้นั่งหันหน้าออกไป เพิ่นก็จะมีพิธีของเพิ่นเนาะ เมื่อเพิ่นผูกแขนลูกหลานญาติพี่น้องหมดทุกคนแล้ว เพิ่นก็จะให้เอาเงี้ยนที่เพิ่นตัดออกจากฝ้ายผูกแขนนะ เพิ่นก็จะให้เอาเงี้ยนหรือส้นด้ายที่เพิ่นตัดออกนะ ไปอุดไว้ตรงประตูบ้าน ประตูที่เราจะเข้าบ้าน อันนี้ก็เป็นพิธีเลี้ยงผีบรรพบุรุษพี่น้อง ญาติพี่น้องก็ทำพิธีเลี้ยงผีบรรพบุรุษ อยู่ข้างๆบ้าน อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
เต็งเต็งหลายเขาเว้ย
เราจะเยอะตาบัว
เอาวางไปทางคน เออข้า
ไว้นวมาเต็งก็มันปล่อยปละดาคนในหิกว่าตะคุง
แล้วกูเนี่ย
ป้าเฮ้ย
เอ็กว่าเขากระนางชุนดา
หัวว่า หัวละปะ
ฮะ
พ่อบอกเอาอีกบ่
บ่พ่อละ
ให้ละว่าบ่ถอบกินฉันนี่ก็เอา
แบบว่าหลายคนเนาะเขาเต็มจ้าติละบัดนี้
หลายคนมันว่า ถูกกระ
อิ่มอิ่ม
เอ้า
นาง
บัดนี้
อิ่มที่ละ
บ่พอทันแล้วพอเอาอีกบ่ได้
อาหารทิพย์
พอนว่าพอทั่วปากกัน
ประมาณนั้นเดี๋ยวมาใหม่ อ่ะบ่ได้ดูไงก็
เออ
ดูไง
แจ๊กนวอีทูบเลย
ญาติเด้อ
ดองก็หลาย
อืม
หลายคนมันว่าพ่อขึ้นว่าพ่อทั่วเขียวทั่วกันที่กลัวไปกระนางไปดา
อ๋อ
อีตัดตะนอแช่หมดแล้วมังแม่เธอเล็กงดเยอะเลยตีงดเยอะ
ก็เล่ากันฟัง
อ๋อเว้า เว้านะเว้าคนนี้ไอ้
พร้อมแล้วก็เจ้าภาพจุด
อืม
ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อืม แอมเนาะแอมแอมอิ่ม
อีเยอะจะมาไกลไอ้มาไกลแต่จ่าโดยเยอะก็เยอะเลยไปมาไกลเยอะแต่ว่าแน่ฮะเราจะงวดได้
อย่างเดียว อ๋อ
นะตีนะวินะวิกวตะคุง
อืม
ก็ตะโกนงวดแล้ว
อ๋อ
ฉันพระมนุษย์ไม่น้องงวดคุณนะสมัยไป
อืมอืม
เอ้ย มีกับ มีหมากมีโพ มีผักมีโพเอา
จัดอาหาร